สวัสดีครับทุกคนที่อยู่ผม Thomas Taw ในเกม Rocket League part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ไปแต่งรถมาเรียบร้อยแล้วนะ ติดธงชาติไทยให้ด้วยนะครับ <laughs> โคตรเฟี้ยวเงาะ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันจากเมื่อวานนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพอเล่นเป็นแล้วล่ะ แต่ก็ติดปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่ โอเคเราจะเล่นเป็นโหมด 1-1 แล้วกันนะครับ เพื่อให้อ๋อเอาโหมด 1-1 เดี๋ยวพอ เราจะได้ ไม่ไปรบกวนเพื่อนนะ <laughs> จะได้ฝึกไปด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นมาเนี่ยเพื่อนชอบวิ่งมาชนเราบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมโดนมาแล้ว โอเค ป่ะเราเจอ Howstorm นะครับ นึกว่า How City 3 2 1 ขอทัดบอลเถอะ เอา How เฮ้ย How City แตะได้ป่ะครับ เขาน่าจะโปรพอสมควรนะ เอ้าชนทำไมชนทำไม ยิงไหมครับ อ้าว อ้าวโหเขาโปรเหมือนกันว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เขาตั้งรับครับเขาตั้งรับ เดี๋ยวผมเลี้ยงบอลก่อน เอ้าอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ยิงเข้ามาแล้วครับ 1-0 ครับโดย Thomas Taw นะครับเป็นการบล็อกพลาดของ Howstorm นะครับนิว How City พูดไปสองรอบ แล้วก็ทำให้ Thomas Taw เนี่ยเลี้ยงหลบ ไม่บล็อกพลาดหรอกเรียกว่าเลี้ยงหลบดีกว่า <laughs> ดูเวอร์ดีครับ ดูลูกเชิด โอ้โหมัน <laughs> ก็ชิ่งอยู่ที่เดิม นี่ครับลังกาหลัง ยังไง ลังกาหลังไปที่ไหน ดู Howstorm ดูงงๆแล้ว อ้าวอย่างนี้ เข้า ช็อตอินก่อนไม่เข้าอะครับ ชึบ กลับลำก่อนครับไม่ถนัด โอเค How City พลาดแล้วน้อง อุ๊เบรกกันครับโอ้โหเขาแต่งตัวสวยขนาดนี้ไม่น่าเล่นไม่เป็นนะครับ ผมดิฟรถก่อน โอเค แตะ เฮาแตะ ผมยิงอุ้ยชิบหายละ Energy เราเยอะครับ บล็อกได้บล็อกได้ โอ้โห เฮาไม่เอานะ โอเคเฮาไม่เอาเฮาไม่เอา ได้อยู่ครับ เฮาทำอะไรเฮาเบรกบอลครับ เฮาเบรกบอลไม่ได้เฮา ผมเบรกบอลนั่นละไป เฮาอย่างนี้ เฮาอย่างนี้เฮาอย่างนี้โอ้โหเฮาตัดบอลได้ครับ เฮาซิตี้ตัดบอลได้ทำไงต่อเฮาซิตี้เลี้ยงบอลไปข้างหน้า เฮาซิตี้เลี้ยงบอลข้างหน้าผม เบรกบอลไปยังไงไปทางนู้น รู้หรอกว่าจะยิง รู้หรอก ไปไหนวะเนี่ยบอล โอเครับ energy แป๊บครับ เอ้ยชิบหายพลาด ยังไม่เข้ากรอบ <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเบรกพลาดดูดิ ผมจะตีลังกาถอยหลัง เตะขึ้นไปข้างบน ถึงกับ thank you เลยนะ ฮาวซิตี้ผมไม่ยอมแพ้นะครับ ฮาวซิตี้ฮาวซิตี้อ้าวฮาวฮาวฮาว ยังไงฮาว ผมเลี้ยงบอลดีๆครับโอเคโอเค โอเค ฮาวซิตี้ ผมจะไม่ยอมแพ้ฮาวซิตี้ครับ เอ้า เฮ้ย ชิบหายโอ้โหแม่ง เอาคืนได้แน่ครับต้องเชื่อมั่นโหเขา semi-pro ผม <laughs> ลูกี้ เฮ้ยชุบปุ๊บโอ้โห first touch ได้แต่ว่า บอล อย่า โอ้โห มันโหดจังวะ เฮาสตอม เฮ้ย เฮาซิตี้อย่าเพิ่งยิงเอ้า 5-1แล้วครับ ไม่เข้าใช่ไหมเอ้า เฮาซิตี้เลี้ยงเฮาซิตี้จะยิง โอ้โห 7-1เอากรอบ เฮ้ย เฮ้ยเข้าดิเข้าดิ เข้าดิ อู้อย่างน้อยก็ตีไข่แตกไม่ไข่แตกเลย มากกว่า1ลูกได้ โอ้โหเป็นการทำชิ่งโดย Thomas Taw แล้วก็ทำประตูโดย Thomas Taw นะครับ ทำชิ่งกับตัวเองแล้วก็ <laughs> ไม่ต้องแตะ ใดๆทั้งสิ้น เป็นไงธรรมดาที่ไหนยิงใจหรอกนะ เป็นการต่อให้ฮาวซิตี้ครับ เป็นไงฮาวซิตี้ ฮาวซิตี้จะไฟเหรอ ฮาวซิตี้จะไฟเหรอ ไม่ไหวครับขอเป็นตาหน้า 1-1 ใหม่ เอาละครับเจอคนละ เจอแฮมโมครับ แฮมโมดาโปร แฮมโมดาโป PSY Net คืออะไรวะ Veteran นะครับ Veteran นี่ไม่ใช่ยศเดียวกับผมแน่นอน เอ้าทำไมเขานิ่งอะครับ โอ้โหเขาทำได้ไง เดี๋ยว เอ้า ถอยหลังมาก่อนครับ โอเคเลี้ยงอย่างนี้เลี้ยง ยิง 1-0ครับนำไปอีกแล้วนะครับหวังว่าจะไม่เป็นแบบ House City แล้วนะ ไม่เอานะ ขอชนะนะครับ อุ๊ย first touch เป็นไงบ้าง ดีหรือเปล่า เอาอย่างนี้ทำแบบนี้ พลาดแล้วครับ ผม drift ก่อน โอเค เขาทำอะไรอยู่วะ ลังกา drift กลับมาเขายิงไปแล้วครับ ยิงมาแล้วเบียด เฮ้ยโอ้โหเสียว โอ้โหมันเบรกได้ ผมก็ต้องเบรกได้เหมือนกัน โอเคโอเคแรงเกิน โอเค โอเค ไปต่อ ยิงไซส์ บอลไปทางไหน โอ้โหเขาบล็อกครับ เสร็จอย่างนี้เสร็จ อย่างนี้เสร็จ โอเคเดี๋ยวโอ้โหเขารอหน้าโกเลยว่ะได้ ท้าทายอำนาจมืดครับ อ้าว อย่าพึ่ง เอ้า เดี๋ยวบอลอยู่นี่ครับ โอเคโอเค โอเคมงได้ ยิงไปก่อน ผมรอบอล เฮ้ยชิบหายแล้ว บอลอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้แตะปลายบอลครับ มันไม่แรงพอที่จะเข้าประตูได้ แต่เขาสามารถยิงได้ตอนนี้น่ากลัวมากครับมุมนี้ มุมของบอล โอเค โอเคเอ้าเลย เวรกรรมและงานหยาบ ตัดบอลได้โอ้โหมัน อ้าว ยังไง เอ้าเลย จะยิงข้างบอลซะหน่อยครับ เขาตัดบอล ดูเทคนิค รับ เฮ้ยชึบ เฮ้ยโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าปัดทันครับ เลยเลย <laughs> แรงเกิน อ้าวอ้าวทำลายลูก ทำไมเขาเลี้ยงบอลแบบนี้วะ โอเค ไปต่อไปต่อ รอบอลครับ เขามารอที่โกแล้ว <laughs> เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย โอ้ไม่เข้าโอ้โห เฮ้ยโอ้โหตั้งให้เขาปะเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว มันกดว่าแตงยังไงวะ นิดบูท ไนท์ช็อต จะชนะอยู่แล้วมันก็ โอ้โหโดนไหมเนี่ยโดนอีกไหมเนี่ย อุยุงกัด โอเค อืม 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 โอเคครับดิฟมารอ เอ้าบอลไปไหนเนี่ย บอลไปไหน โอเคชิงให้เขาอีกเหรอเนี่ย เอ้าไม่เข้าไม่เข้า เอ้างง โอ้โห คือทุกลูกนี่ผมชิงให้เขาหมดเลยปะเนี่ย โอ้โห ขอลูกหนึ่งไม่อยากแพ้ แพ้มาทั้งวันแล้ว30 กว่าวิ่งอะ ทำไงดีครับ โอเคใจเย็น โอ้ยิงออกกรอบไป ดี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  โอเค เดี๋ยว10 กว่าวิ10 กว่าวิครับโอ้โหยังตบได้อีก เดี๋ยว โอ้โห ผมนำมาก่อน โอ้โห สู้ใครไม่ได้เลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ ในฮอตวิวมา ไม่ยอมครับบอกเลย ขออีกรอบ แก้มือแก้มือ เอ้ย ชิบหายแล้วครับ แฮมโม แฮมโมยังไง ชนไปชนไป โอ้โหเสียงมันดูบอลจริงเลย โอ้โห ผมไม่เก่งลูกโด่งว่ะ เดี๋ยวทำชิ่งก่อนครับทำชิ่งไปไกลโกก่อน โอเคไปได้ เฮ้ยโอ้โห อย่าไม่เข้าฮ่าเอ้ย โอ้โห ไม่ไหวครับ อ้าว อะไรวะเนี่ยงง บอลอยู่ไหนครับ อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ครับอย่างนี้ยังไงอย่างนี้ยังไง เฮ้ยโอ้ย <laughs> ยิงคืนได้ มันทำเข้าขอดูหน่อยครับ ผมมันทำเข้าตัวเองใช่ไหม ใช่ไหม นี่ไง <laughs> จริงนะฮะ โอ้มัน เป็นเรื่องที่หวาดเสียวเหลือเกิน โอเค โอ้บอลไปนู่นเลยเหรอ อย่าพึ่ง ขอเวลานอกนึง โอเค เฮ้ยชิบหายละ โดดอย่างนี้วาวแดกไป เขาไปตั้งลำแล้วครับ ผมว่าค่อยๆแตะไป อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเคตั้งลำต่อได้ โอเคเดี๋ยวไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ออกเลย ไปไปอย่างนั้น ไป ไปอีก เอ้ย ชนเราดิฟกลับมารอครับ โอ้โหชิบหายละ ยิงได้เลยนะน่ะ แต่ยิงไม่ตรงกรอบ โอเคเดาะได้เดาะได้ไปต่อ เฮ้ย ยา โอ้สวยงามครับดูภาพช้า ลูกนี้ฉวยโอกาสนะ ยิงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง มา 2-1 แล้วครับ ค่อยอุ่นใจหน่อยนะ เฮ้ย แม่งนำได้ไม่ถึง10 วิ ไม่ได้การแล้วครับ ต้องบูทด้วย เฮ้ย โอ้โห ยอมรับในชะตากรรม กูนำได้ไม่ถึง10 วิโดยคนนำแล้ว เนี่ย ผมรู้แล้วทำไง อยู่ไหนวะเนี่ย ได้ต้องยิงคืน ต้องยิงคืน เฮ้ยชิบหายละ โอ้โหแม่งนำอีกแล้ว นำแหลกลานเหลือเกิน ผมจะชนะใครก็ได้ไหมมันเนี่ย โอ้โหไปแดนเราอีกแล้วครับ เขาทำไงให้ไปแดนเราวะ อุ้ย5-2โศกเศร้า ไอ้หำ เนี่ยทำไมมันไปแดนเราตลอดเลยวะ 6-2โอ้โหมันทำได้ไงวะครับ อันนี้ไม่เข้าหรอก ไม่เข้าจริงด้วยไม่เข้าจริงด้วยเอาคืนบ้างถึงเวลา ครับ โหมันยังกลับมาได้อีกเหรอ โอเคโอเค ไปต่อเดาะเดาะแล้วเดาะอีก ชนแม่งเลยนี่ ต้องเบียดครับ เออ ไป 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 เอา ไป ไป เอ้า โดนคู่อีก ไป เอ้ากดผิด เอออย่างนั้น1 นาทีครับ โอเคโดนบล็อก ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ให้ยิง เอาไปไหนวะเนี่ย เลี้ยงขึ้นบนแม่งเลย นี่ไงเดาะเขาเรียกเดาะข้ามฟากโอ้โหไปชงให้เขาอีก โอเคนะสำหรับ Rocket League part ที่2เนี่ยขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกข์ใจมากนะเราไม่สามารถสู้เขาได้จริงๆนะครับ ต้องไปฝึกฝีมือกับ สิ่งเหล่านี้อีกเยอะนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบายครับจุ๊บๆสวัสดีครับ